ขณะที่คนอิสราเอลที่กระจายกันอยู่ทั่วโลกก็ได้ถูกเรียกตัวเพื่อที่จะกลับไปร่วมกันสมทบในการสู้รบกับกลุ่มฮามาสนะคะ โดยกองทัพอิสราเอลก็เรียกกำลังพลสำรองไม่ต่ำกว่า สามแสน คน วันนี้คุณนริศราคินิมานได้คุยกับคนอิสราเอลบางส่วนที่ยังอยู่ในประเทศไทยที่เตรียมจะเดินทางกลับ และได้มีเสียงสะท้อนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ข้อความจากกองทัพเพื่อเรียกตัวกลับที่แมนนิมัชชัตอดีตคอมมานโดกองทัพอิสราเอลที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้รับ เป็นสิ่งที่บอกถึงความต้องการกำลังสนับสนุนกองทัพอิสราเอลอย่างเร่งด่วน
ต้องบอกทุกคนต้องกลับ แล้วก็ อันนี้นานปีแล้วมีปัญหา แต่ว่าแบบนี้ไม่มีนานมาแล้วไม่เคยมีแบบนี้เป็นสองพันสามพันคนยังไม่รู้กี่คนไปข้างใน
หลังจากได้ตั๋วเครื่องบินนักท่องเที่ยวอิสราเอลมีกำหนดเดินทางกลับบ้านเกิดคืนนี้ทันที
We've been shocked. We cannot believe that what that is what.
เขาเล่าให้เราฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกตกใจและไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาพยายามติดตามข่าวและหวังว่าการกลับประเทศในครั้งนี้กองทัพจะเรียกตัวแม้เป็นรายชื่อสำรอง
Right now they didn't call me, but I hope uh, later they will, and to join the army and fight Hamas.
Why why you decided
Uh, because,
to join?
because we need to fight for our land, for our country, for our people. Um, there's not other option, only fight back and fight hard. There's a lot of Israeli people now that join army, almost a half million. And we hope too, to not only join the army, to help in any way we can.
ชาวอิสราเอลต่างๆจากทุกมุมโลกเดินทางกลับประเทศทันทีหลังเหตุการณ์สู้รบเกิดขึ้น The Times of Israel และ เอ พี รายงานตรงกันว่าชาวอิสราเอลในต่างประเทศแย่งชิงเพื่อกลับเข้าไปร่วมเป็นทหารกองหนุนกับ ไอ ดี เอฟ หรือ Israel Defense Force ในบทสัมภาษณ์ระบุถึงยาคอฟชาวอิสราเอลวัย สี่สิบสอง ปีพ่อของลูกห้าคนในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาอดีตทหารที่รับราชการมานาน สิบห้า ปีที่บอกว่าแม้ไม่มีข้อความเรียกตัวแต่เมื่อเพื่อนร่วมกองทัพเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุเทศกาลดนตรีทำให้เขาต้องการกลับเข้าร่วมเป็นทหารกองหนุนอีกครั้ง รอยเตอร์สรายงานคนหนุ่มสาวในฝรั่งเศสเดินทางกลับประเทศทั้งหญิงและชายแม้ยังไม่รับการเรียกตัวแต่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการใหญ่ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล ช่วงเวลาสำคัญในอิสราเอลเพียงเพื่อได้อยู่เคียงข้างเพื่อนฝูงเคียงข้างครอบครัว
Ça a été choquant et puis
เคียงข้างผู้บาดเจ็บและ
j'ai, moi j'ai été déstabilisé parce que bah, j'ai des amis qui sont là-bas, j'ai des amis.
ผู้เสียชีวิต ทั้งหมด กฎหมายรับราชการทหารของอิสราเอล บังคับให้พลเมืองอิสราเอลทั้งชายและหญิงทุกคนต้องเกณฑ์ทหาร การรับราชการทหารมีผลบังคับใช้สำหรับพลเมืองที่มีอายุเกิน สิบแปด ปี โดยเมื่อเกณฑ์ทหารแล้ว ผู้ชายจะต้องรับราชการเป็นเวลา สามสิบสอง เดือน และสำหรับผู้หญิงเป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือน จากข้อมูลของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการศึกษาเชิงกลยุทธ์ ความสมดุลทางการทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิสราเอลมีกำลังทหารประจำการ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย นาย มีรายชื่อทหารกองหนุนในระบบ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นาย การให้ความสำคัญกับกองทัพของอิสราเอล อัลจาซีรารายงานว่าขีดความสามารถในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิสราเอลนั้นใช้เงิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ให้กับกองทัพ สูงเป็นอันดับ สิบ ของโลก และอิสราเอลยังได้รับการช่วยเหลือทางการทหารมากที่สุดจากสหรัฐอเมริกา ประมาณ สองแสนหกหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่าอียิปต์ถึง สอง เท่า แม้จำนวนกองทัพและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของอิสราเอลจะมีจำนวนมากและทันสมัยในโลก แต่การเรียกตัวกำลังทหารกองหนุนกลับบ้านครั้งนี้ ถูกระบุว่ามากที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน